ถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแล้วสิไปเกี่ยวข้าวกัน อันนี้ก็ เส้นทางเข้าไปในบ้านหนองคอง บ้านหนองคองนี่คันเรามาจากอุดรธานีก็อยู่ทาง ซ้ายมือ ทางเลี้ยวเข้าไปบ้านหนองคอง ถ้าหากเรามาจากบ้านสำพร้าวก็อยู่ด้านขวามือทางเข้าบ้านหนองคอง ไปเกี่ยวข้าวบ้านหนองคอง บ้านหนองคองก็ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้ว บ่ไกลจากทาง เลี้ยวจากถนนใหญ่ หน้า มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา ทางเข้าบ้านหนองคอง ก็ประมาณ กิโลกว่าๆ นี่เข้ามาฮอดบ้านหนองคองแล้ว บ้านหนองคองนี่เพิ่นสิสร้างบ้านตาม ถนน ไปเรื่อย เพราะว่ามัน มีไฟฟ้า สะดวกสบายเพิ่นก็มาสร้างทาง เพิ่นก็มาสร้างบ้านตามทางตามถนนนี่ครับ ยาวไปเรื่อยตามทุ่งตามนาไป นี่เข้าไปในหมู่บ้านของเพิ่นแล้ว ด้านซ้ายมือก็สิมีร้านค้า ไว้บริการ นี่ทางขวามือเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ผมสิไปเส้นทางวัดหนองคอง นี่ครับเส้นทางนี้ไปวัดไปผ่านวัดหนองคอง ก่อนสิไปฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาเกี่ยวข้าวกัน ก็ให้เบิ่งทิวทัศน์บ้านหนองคองไปเรื่อยก่อน สิพาไปเกี่ยวข้าวมื้อนี้ อันนี้ก็เห็นประตูโขงของวัดหนองคองแล้วนี่แหละ บ้านหนองคองตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วัดหนองคองนี่เวลาเพิ่นมีงานจัด งานเทศกาลบุญเพิ่นก็จัดยิ่งใหญ่เด้อ คนในตัวจังหวัดอุดรธานีก็ออกมาเฮ็ดบุญกัน เส้นทางไปไร่ไปนาครับ ผมจะไปทางอ้อมวัดไป พาไปเกี่ยวข้าวไปเบิ่งข้าว ข้าวปีนี้ก็ฝนตกบ่เซาได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำแล้ว บ่เกี่ยวก็บ่ได้เพราะพอเกี่ยวแล้ว พอพายุเข้ามาฝนตกบ่เซาหลาย ได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำไปเบิ่งข้าวนำกันเด้อไปเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวกัน นะ อยู่บ้านหนองคอง ชาวไร่ชาวนาเพิ่นกำลังเก็บเกี่ยวข้าวกัน ไปเบิ่งข้าวนำกันเลยไปเกี่ยวข้าวนำกันเด้อครับ โอ้ฝนตกบ่เซาได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำแล้ว โอ้น้ำก็ไหลหลาย แต่ข้าวก็พอเกี่ยว พายุเข้าฝนตกบ่เซาหลาย แต่ยังดีข้าวงามตอกเปียงสูง วางป้อนข้าวได้สบายคันตอกเปียงต่ำบ่โอ้ยจุ่มน้ำอันนี้ตอกเปียงสูงๆวางสบายสบายป้อนข้าว นี่แหละชีวิตชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน แต่ยังดีบ่ได้ซื้อข้าวกิน ข้าว งามขนาดนี้ปีนี้ ฟ้อนที่จิตเจียวแล้วนี่ฟ้อนข้าวเกือบติดกัน ปีนี้ข้าวงาม นี่เบิ่งฟ้อนข้าวดู เกือบวางติดกันตลอดฟ้อนข้าว ทั้งพุ่น ก็มีคนเกี่ยวเด้พุ่น อยู่มุมพู้นเห็นไวๆพุ่น เกือบท่วมหัวเหลียวเห็นแต่หมวกไวๆอยู่ ข้าวงามปีนี้ข้าวงาม คุ้มค่า นี่แหละคือชีวิตชาวนา เมื่อเห็นข้าวงามก็ดีใจ เก็บเกี่ยวแล้วฤดูเก็บเกี่ยว ฟ้อนข้าวที่จืดเลย ผลผลิต อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ พู้นนาก็ขึ้นไปสุดเห็นแต่เถียงนาน้อยพู้นกิมปิม มันเสาไฟพู้นล่ะนา มีแต่ไร่ใหญ่ๆ7ไร่บ่หลายแต่มัน ไร่ใหญ่ ท่วมหัวพุ่นเกี่ยวเห็นแต่หมวกจิมปิมพุ่น สูงท่วมหัว นี่เด้อฟ้อนข้าวโอ้ยบ่เคยเฮ็ดนาก็เบิ่ง นี่ล่ะเกี่ยวแล้วเป็นฟ้อนวางเป็นฟ้อนเป็นฟ้อนไว้ เพิ่นเอิ้นว่าฟ้อนข้าว
มันได้อยู่ ความหมายว่ามันเป็น